매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나.
สถานีน้องไม้วา เย้
냐고.
สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับน้องไม้วาพาเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องไม้วาก็อยู่ที่เซ็นทราบายเซ็นทารารีสอร์ทแอนด์สปาพัทยาค่ะ เดี๋ยววันนี้น้องไม้วาก็จะพามาชมห้องที่น้องไม้วาพักกันก่อนเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องครอบครัวนะคะ ส่วนห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องพี่เกลกับ ห้องน้องไม้วานะคะแม่วานอนข้างบนพี่เกลนอนข้างล่างนะคะ เรานะคะก็จะไปห้องนอนของมาม่าป๊าป๊านะคะ น้องไม้วาก็จะพาไปดูห้องป๊าป๊าหมาม่านะคะ นี่ก็จะเป็นเตียงนอน อันนี้ก็จะเป็นทีวีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะคะ ก็จะมีระเบียงนะคะ มีเก้าอี้ให้นั่งชมวิวนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะมี อ่าง แล้วก็ที่อาบน้ำนะคะ ต่อไปก็จะเป็นชักโครก เมื่อวานนะคะก็จะไปไปเล่นน้ำนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะแล้วก็มาถึงแล้วนะคะ
ไปทางนี้ค่ะ
ยังไงนะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะของน้องไม้วานะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมว่ายน้ำนะคะ น้องไม้วาว่ายคนเดียวค่ะ เพราะว่าพี่เกล ไม่ว่ายนะคะ พี่เกลรอป๊าป๊านะคะ ซึ่งป๊าป๊านะคะก็จะไปทำงานนะคะ
ที่ไหนอะคะ ระยองใช่ไหมคะ โอเคงั้นน้องว่าไปกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกัน
ค่ะ ไปเลย
เราก็ต้องหยิบผ้ากันก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปเล่นฝั่งนู้นนะคะ
ใช่ ค่ะไปกันเลยค่ะ
ฝั่งนี้มันร้อน
ขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะคะ เออรอรองเท้า
สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ มาขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำกิจกรรมกันต่อนะคะ เราก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอป๊าป๊ากลับมานะคะ เราถึงจะไปทำกิจกรรมกันต่อนะคะ แต่ตอนนี้น้องไม้วาขอวาดรูปก่อนนะคะ นี้ป๊าป๊าก็กลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะออกไปทานข้าวร้านมุมอร่อยกันค่ะ
ไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยกัน ตอนนี้นะคะนี้น้องไม้วาก็มาถึงร้านมุมอร่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไป
ข้างในกันเลยนะคะ
ที่ร้าน ร้านนี้ ค่ะน้องไม้วาอันนี้ค่ะ
โอเคค่ะ อาหารญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เย็นมากเลยค่ะ
ที่นี่ที่ไหนคะเนี่ย
ร้านมุมอร่อยค่ะ คือแบบลมเย็นมากเลยนะคะอันนี้น้องไม้วาชอบมามากนะคะที่นี่ค่ะ ตอนนี้น้องไม้วาก็ มาครั้ง ที่สองแล้วนะคะ ลมเย็นมากเลยค่ะ
อ่าดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว เป็นยังไงคะ ชอบไหมคะที่นี่
ชอบค่ะ <laughs> วิ่งจนเหนื่อยแล้วค่ะ
วิ่งจนเหนื่อยแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ถือว่าได้ออกกำลังกายนะคะ
ค่ะ <laughs>
หลังจากนี้เราก็จะไปทานอาหารกันนะคะ
ใช่ค่ะ ถึงเวลากินอาหารแล้วนะคะ หิวแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ลงมือได้
กิจกรรมของน้องไม้วาก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้น้องไม้วาด้วยนะคะ บ๊ายบาย <laughs>